สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้OmmaBrightจะมาเล่านิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า หนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอมักสวมหมวกสีแดงที่แม่ทำให้ เธอเป็นเด็กหญิงที่น่ารัก และมีน้ำใจดี วันหนึ่งแม่ของเธอบอกว่า หนูน้อยหมวกแดง วันนี้แม่มีงานต้องทำ เจ้าช่วยไปส่งขนมให้คุณยาย ที่อยู่ในป่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ค่ะคุณแม่ หนูน้อยหมวกแดงตอบด้วยความเต็มใจ แม่ขอเตือนว่า หนูอย่าเข้าไปในป่าลึก และอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้านะคะ หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้า และเริ่มเดินทางไปยังบ้านคุณยาย เธอเดินทางไปในป่า เธอได้ยินเสียงนกร้อง และเห็นดอกไม้สวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีหมาป่าสีเทาตัวใหญ่ ซึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ รอทักทายเธออยู่ สวัสดีหนูน้อย หมาป่าทักทาย สวัสดีค่ะคุณหมาป่า หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างสุภาพ หมาป่าถาม จะไปไหนหรือ หนูน้อยหมวกแดงตอบว่า หนูกำลังจะไปส่งขนมให้คุณยายค่ะ หมาป่าคิดในใจ ถ้าฉันไปถึงบ้านคุณยายก่อนหนูน้อยคนนี้ ฉันก็จะได้กินเธอเป็นมื้อเย็นซะเลย คิดได้ดังนั้น มันก็พูดขึ้นว่า ทำไมเจ้าไม่เดินผ่านทางที่สั้นกว่า และได้ดูดอกไม้สวยๆด้วยล่ะ หนูน้อยหมวกแดงคิดว่า คงสนุกดี จึงตัดสินใจไปตามคำแนะนำของหมาป่า ในขณะเดียวกัน หมาป่าก็วิ่งไปยังบ้านคุณยาย โดยไปถึงก่อนหนูน้อยหมวกแดง มันเคาะประตูและพูดว่า สวัสดีค่ะคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงมาแล้ว เข้ามาสิที่รัก คุณยายตอบ หมาป่ารีบเข้ามาและจัดการกับคุณยายอย่างรวดเร็ว จากนั้นมันก็ไปซ่อนในเตียงของคุณยาย เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านคุณยาย เธอรู้สึกแปลกๆ เมื่อเห็นประตูเปิดอยู่ เธอจึงเข้าไปเรียกหาคุณยาย คุณยายคะ หนูมาถึงแล้วค่ะ ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเดินไปที่เตียงและเห็นหมาป่านอนอยู่บนเตียงคุณยาย คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงตัวใหญ่จัง หนูน้อยหมวกแดงถาม หมาป่าตอบด้วยเสียงอันแหลมว่า เพื่อจะได้กอดให้เจ้าอบอุ่นไงจ๊ะ แล้วทำไมคุณยายถึงมีตาที่ใหญ่จังคะ เพื่อจะให้เห็นเจ้าได้ชัดเจนขึ้นจ้า แล้วทำไมคุณยายถึงมีฟันที่ใหญ่จังคะ เพื่อจะได้กินเจ้าให้หมดไง หมาป่าตะคอก ในขณะนั้นเอง หนูน้อยหมวกแดงรู้ว่าตนตกอยู่ในอันตราย เธอจึงรีบวิ่งออกไปนอกบ้าน และตะโกนว่า ช่วยด้วย หมาป่าตัวใหญ่อยู่ในบ้านค่ะ เสียงขอความช่วยเหลือของหนูน้อยหมวกแดง นักล่าหมาป่าผ่านมาได้ยินพอดี เขารีบวิ่งมาที่บ้าน และเห็นหมาป่าอยู่บนเตียง ออกไปจากที่นี่ซะ เจ้าหมาป่า นักล่าตะโกนและจัดการกับหมาป่าอย่างรวดเร็ว หมาป่ากลัวหนีเข้าไปในป่า หนูน้อยหมวกแดงรู้สึกโล่งใจ และขอบคุณนักล่าที่ช่วยเหลือเธอ ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยหนูให้พ้นจากอันตราย นักล่าหัวเราะและกล่าวว่า เจ้าจงจำไว้ เจ้าอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าอีกนะหนูน้อย หนูน้อยหมวกแดงให้สัญญา และตั้งแต่นั้นมา เธอก็เรียนรู้ที่จะระมัดระวังมากขึ้น แล้วชีวิตของหนูน้อยหมวกแดงก็กลับสู่ความสงบสุข เธอและคุณยายใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง นิทานจบแล้ว เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ